ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจตาเกิดพารวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ตาเกิดพารวยก็ พามาไขปริศนา สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับ ซึ่งเป็นงวด สุดท้ายนะครับ ของปี 2564 นะครับ ซึ่งหน้าปกสลาก ก็เป็น รูปสัตว์นะครับ ส่งท้ายปีเก่า New Year Eve นะครับ New Year Eve ก็คือเป็น ข้อความที่หมายความว่าเป็นวันหยุด ส่งท้ายปีเก่านะครับ ทางราชการนะครับ เป็นวันสิ้นปีนะครับ ส่งท้ายปีเก่า New Year Eve นะครับ โดยมีรูปวัวกับรูปเสือ นะครับ เสือปีหน้าก็คือเป็นปีนักษัตริย์นะครับ เป็นปีเสือนะครับ เสือจะดุเสือจะร้ายนะครับ ส่งท้ายปีเก่างวดนี้ก็ อย่าลืมนะครับ เสือจะเชื่องหรือจะอะไรก็ นะครับ ลองดูนะครับ ในส่วนของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นหน้าปกสลาก เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ หน้าปกสลากรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็เจาะได้ เลข 475 นะครับ ก็ซื้อเลขสลากมาตามที่ ส่องดูได้นะครับก็ 475 นะครับ แต่ เลขท้าย 3 ตัวก็ออก 476 นะครับ ก็เลยพลาด ไปแต้มหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมนี่เป็นคน ใบ้ได้นะครับ ใบ้หวยใบ้ได้นะครับ แต่ให้ซื้อเองนี่ซวยนะครับ <laughs> เป็นบุคคลที่ซวยนะครับ ถ้าเกิดซื้อด้วยนะครับ งวดนี้นะครับ งวดสิ้นปีงวดนี้ผมก็เลย ซื้อมาแค่ ใบ้ให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าพี่น้องบางคนก็ติดตามบางคนก็ได้บางคนก็พลาดนะครับ เพราะว่า มัน การเสี่ยงซื้อนะครับ มันเป็นความเสี่ยงนะครับ แต่ผมก็ใบให้ดูนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ผ่าน ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมหยิบสลากจริงมาที่ เลขท้าย 3 ตัว 869 นะครับ เลขหน้า 285 นะครับ หน้าปกสลากที่เอามา ส่องเอามาแปลก็คือ ตามที่เห็นนะครับส่งท้ายปีเก่า New Year Eve นะครับเป็นวัน สิ้นปีวันหยุดราชการนะครับวันเฉลิมฉลองนะครับ ในแต่ละประเทศในแต่ละสถานที่ก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับปีหน้าเป็นปีเสือนะครับเป็นนักษัตริย์ของ ปีเสือนะครับ ปีขานนะครับปีเสือ ปี ก็เห็นรูปนะครับ เสือไล่วัวนะครับวัวกำลังจะไปเสือกำลังจะมานะครับ ไม่ทราบว่าปีหน้านี่ จะเป็นเสือ11ตัวหรือเปล่านะครับก็ต้องลองดูนะครับ งวดนี้นะครับ เจาะมา ได้ตามที่ ผมสังเกตนะครับก็คือ ดาวนะครับเป็นดาว นะดาว สี่ดวงนะครับ เป็นดาวสี่ดวงเสือในปกติแล้วไม่ใช่แค่6หนวดนะครับมันมี ต้องมีเยอะกว่า6หนวดนะครับมันจะเป็น8หรือเป็น10นะครับแต่ในเสือนี่มี6หนวดนะครับ ดาวสี่ดวงเสือ6หนวด แถมมีตาข้างเดียวอีกนะครับเสือ <laughs> ตลกมากๆนะครับนี่เสืออารมณ์ดีนะครับ ดูนะครับ ดูตามสังเกตนะครับ ตามจุด สังเกตตาม ยังไงล่ะลายที่เขา เป็นปริศนาซ่อนไว้นะครับก็คือ ตามนี้นะครับมีลูกโป่งอีก10ลูกนะครับ สัตว์ก็สี่เท้าธรรมดานะครับ มีสัตว์2ตัวสี่เท้าก็8ขา ดาวสี่ดวงเสือมี6หนวดแล้วก็ตาอีกลูกหนึ่ง นะครับตามนี้นะครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับอีกสัก 4-5 วันนะครับก็จะเจาะข้อมูลมา ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูอีกนะครับ งวดนี้คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ